successmore Cycle Matching สุดยอดนวัตกรรมแผนการตลาดจาก successmore Being การเริ่มต้นธุรกิจกับ successmore ท่านสามารถเริ่มต้นได้ดังนี้ หนึ่ง สมัครเป็นสมาชิกเพียง สามร้อย บาท ท่านจะได้รับคู่มือธุรกิจ พร้อมความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุ หนึ่งแสน บาท และท่านยังจะได้รับสิทธิ์การซื้อสินค้าในราคาสมาชิกอีกด้วย สอง เลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจ ซึ่งมีให้ท่านเลือก สอง ระดับ ระดับที่ หนึ่ง Supervisor ซื้อสินค้าให้ครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน หรือคิดเป็นเงินประมาณ สามพัน บาท ระดับที่ สอง Executive ซื้อสินค้าให้ครบ สามพัน คะแนน หรือคิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โดยการซื้อสินค้าเพื่อสะสมคะแนนนั้น เราจะมีระยะเวลาในการสะสมคะแนนให้ท่านถึง หกสิบ วัน สาม หลังจากที่ท่านได้เลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจแล้ว ในเดือนถัดไป เพียงท่านซื้อสินค้าให้ครบ สองร้อยห้าสิบ คะแนน หรือคิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งพัน บาท ท่านจะมีสิทธิ์ในการรับรายได้ถึง หก ช่องทางด้วยกัน ช่องทางที่ หนึ่ง รายได้จากการขายปลีก โดยท่านสามารถทำกำไรได้มาก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น เมื่อท่านซื้อสินค้าในราคาสมาชิก หนึ่งพันสองร้อย บาท และขายในราคาขายปลีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ท่านจะได้รับกำไรถึง สามร้อย บาท ช่องทางที่ สอง รายได้จากการแนะนำหรือ First Order Bonus เมื่อท่านแนะนำสมาชิกใหม่ให้เข้าร่วมธุรกิจกับท่านแล้ว ท่านจะได้รับค่าแนะนำถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่น ถ้าสมาชิกใหม่เลือกระดับ Supervisor ท่านจะได้รับค่าแนะนำ สองร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ถ้าสมาชิกใหม่เลือกระดับ Executive ท่านจะได้รับค่าแนะนำ เก้าร้อย บาท และถ้าตัวท่านเองมีคุณสมบัติเป็น Executive ท่านยังจะได้รับค่าแนะนำเพิ่มอีก หนึ่ง ชั้น โดยเมื่อสมาชิกใหม่ที่ท่านเป็นคนแนะนำเรียกว่า จี หนึ่ง ได้ทำการแนะนำผู้อื่นให้เข้าร่วมธุรกิจ เรียกว่า จี สอง ท่านจะได้รับค่าแนะนำเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เช่น เมื่อ จี สอง เลือกระดับ Supervisor ท่านจะได้รับค่าแนะนำ เจ็ดสิบห้า บาท แต่ถ้า จี สอง เลือกระดับ Executive ท่านจะได้รับค่าแนะนำ สามร้อย บาท ช่องทางที่ สาม รายได้จากการปั้นดาว หรือ Star Maker Bonus โดยเมื่อตัวท่านเองได้แนะนำคนใหม่เข้าสู่ธุรกิจอย่างน้อย สอง คน และเมื่อคนที่ท่านแนะนำมานี้ได้เลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็น Supervisor หรือ Executive ตัวท่านก็จะกลายเป็น Star ทันที จากนั้นเพียงท่านช่วยเหลือผู้ที่ท่านแนะนำมา ให้แนะนำคนใหม่เข้าสู่ธุรกิจอย่างน้อย สอง คน โดยวางไว้ด้านซ้าย หนึ่ง คน ขวา หนึ่ง คน และถ้าทุกคนเลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจเป็น Supervisor ทั้งหมด คนที่ท่านแนะนำมานี้ก็จะกลายเป็น Star Sup ทันที และตัวท่านเองก็จะได้รับโบนัสเป็นจำนวนเงิน สี่ร้อย บาท แต่ถ้าทุกคนเลือกระดับการเข้าร่วมธุรกิจเป็น Executive ทั้งหมด คนที่ท่านแนะนำมานี้ก็จะกลายเป็น Star X ทันที และตัวท่านเองก็จะได้รับโบนัสเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท ช่องทางที่ สี่ รายได้จากการขยายองค์กร หรือ Cycle Bonus เป็นรายได้ที่เกิดจากการที่ท่านแนะนำสมาชิกใหม่ให้เข้าร่วมธุรกิจ โดยธุรกิจนี้ท่านสามารถแนะนำสมาชิกใหม่ได้ไม่จำกัดจำนวน ซึ่งทุกคนที่ท่านแนะนำเข้ามาจะอยู่ภายใต้องค์กรของท่าน ในรูปแบบแผน สอง สายงาน ซ้ายและขวา และบริษัทจะนำยอดซื้อสะสมทั้งหมด มาคำนวณเป็น Cycle Bonus ให้ท่าน เช่น ถ้าสายงานด้านซ้ายมียอดซื้อสะสมอย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย คะแนน และสายงานด้านขวามียอดซื้อสะสมอย่างน้อย สองพันสองร้อยห้าสิบ คะแนน บริษัทจะนำคะแนนซ้ายขวานี้ มาคำนวณเป็นรายได้ให้ท่าน เรียกว่าค่ารอบหรือ Cycle โดย หนึ่ง รอบหรือ หนึ่ง Cycle นั้น ท่านจะได้รับเงินจำนวน หกร้อย บาท ในกรณีที่ท่านเป็น Supervisor และ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ในกรณีที่ท่านเป็น Executive ซึ่งท่านสามารถรับรายได้ข้อนี้สูงสุดต่อเดือนถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเลยทีเดียว ช่องทางที่ ห้า รายได้ลิขสิทธิ์สร้างผู้นำ หรือ Matching Bonus ท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ถึง สาม ชั้นด้วยกัน โดยคนที่ท่านแนะนำเองเราเรียกว่า จี หนึ่ง ส่วนคนที่ จี หนึ่ง แนะนำมาเราเรียกว่า จี สอง และคนที่ จี สอง แนะนำมาเราเรียกว่า จี สาม โดยท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ดังนี้ ท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์จาก จี หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จี สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ จี สาม สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์สูงสุดต่อเดือน จาก จี หนึ่ง สองแสนสามหมื่นสี่ร้อย บาท จี สอง สองแสนสามหมื่นสี่ร้อย บาท และ จี สาม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท รวม สาม ชั้น ท่านจะได้รับค่าลิขสิทธิ์ถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท โดยท่านสามารถมี จี หนึ่ง จี สอง และ จี สาม ได้ไม่จำกัดจำนวน ช่องทางที่ หก โบนัส รางวัลเกียรติยศ ท่านจะได้รับรายได้จากข้อนี้ ในกรณีที่ท่านสามารถทำคุณสมบัติในการเลื่อนตำแหน่งทางธุรกิจได้ โดยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ตำแหน่ง Diamond ขึ้นไป ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และเพิ่มขึ้นตามตำแหน่งที่สูงขึ้นตามลำดับ โดยตำแหน่งสูงสุดคือ Royal Diamond ซึ่งจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง สิบ ล้านบาท นอกจากช่องทางรายได้ทั้ง หก ข้อนี้ ถ้าท่านมียอดซื้อส่วนตัวเกิน เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนต่อเดือนขึ้นไป ท่านจะได้รับสิทธิ์ในการสะสมคะแนน เพื่อเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกกับบริษัท Success More Free ปีละ สาม ครั้ง